วันนี้สองธันวาคม คุณสมพงษ์นาคเครือมี นายกสาขาบุรีรัมย์ ได้นำกองทุนผ้าป่าจังหวัดบุรีรัมย์มาร่วมสมทบที่ส่วนกลางจังหวัดสกลนคร จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท ขอกราบอนุโมทนาและขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ร่วมในการทำบุญกุศลครั้งนี้ ขอเชิญรับชมและรับฟัง บทสัมภาษณ์จากนายกสาขาจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอิสรีหมอยามมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ
สวัสดีครับ
เอ่อ วันเนี้ยมาเนี่ยก็ เพื่อจะร่วม เอ่อ กิจกรรมเกี่ยวกับผ้าป่าเพื่อหาทุน เอ่อ สมทบทุน นะคะ เอ่อ ในการทำกิจกรรมเกี่ยวกับสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา แล้วก็มีโอ- มีโอกาสได้เจอ ตัวแทนของสมาคมท่านหนึ่งนะคะ เอ่อ แล้วก็เดี๋ยวท่านก็ ฟังว่าเขาจะพูดอะไรบ้างนะ ท่านผู้นี้คือคุณสมพงษ์นาคเครือมี จากจังหวัดบุรีรัมย์ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากเลยค่ะ เป็นคนแรกที่นำเงินมาส่ง นะคะ ก็
สวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เอ่อ คุณดิฉันอิสรีหมอยานนะ เอ่อ คุณสมพงษ์นาคเครือมีเนี่ย เป็นคนจังหวัดไหน
เป็นคนโดยกำเนิดเป็นคนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
อ๋อ
มาเป็นเขยอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ และได้มีโอกาสได้ร่วมเป็นสมาชิกของสมาคม และก็ เห็นความสำคัญของกิจการเกี่ยวกับพระศาสนา และก็กิจการต่างๆเกี่ยวกับบ้านเมือง จึงมีโอกาส ได้ร่วมทำงานกับสมาคม แล้วก็ถึงโอกาสหนึ่ง ที่สมาคมต้องใช้ทรัพย์ในการบริหารจัดการสมาคม โดยการที่สมาชิกส่วนใหญ่ บริจาคกันเอง แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็มีสมาชิกอุปถัมภ์ที่ให้การอุปถัมภ์เสมอมา แต่ว่า ในเรื่องการใช้จ่ายของสมาคมนี้มันต้องใช้ทรัพย์เป็นจำนวนมากในการบริหารจัดการ พระสงฆ์ที่ปรึกษาของสมาคมจึงแนะนำให้ทำเป็นผ้าป่าเพื่อนำทรัพย์ตรงนี้มาบริหารจัดการสมาคม ที่มากด้วยภารกิจ จะต้องทำอีกมากมาย จึงได้มีการจัดตั้งกองผ้าป่าขึ้น ในระดับทั่วประเทศ ผม ได้เป็นตัวแทนในจังหวัดบุรีรัมย์ในการ เอ่อ เป็นผู้ ประสานงานในการเป็นเจ้าภาพ ในการบริหารจัดการ เป็นผู้สื่อกับทั้งฝ่ายคณะสงฆ์และก็สมาชิก ที่จะมาร่วมกัน เอ่อ ทำผ้าป่าตรงนี้ แต่ว่าปัญหาอุปสรรคมันก็เยอะในการที่จะ ให้คนมาเข้าใจว่า สมาคมเรา
ทำอะไรบ้าง
ทำอะไรครับ แล้วเงินที่บริจาคจะไปไหน คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจคิดว่าเงินมันไม่เข้าวัดมันจะได้บุญหรือเปล่า นี่คือปัญหาหนึ่งที่คนเขาไปให้ความสำคัญกันตรงที่ เอ่อ ผ้าป่ากฐินซะมากกว่า
อืม
จะไปกันตรงนั้นซะมากกว่า
เข้าใจเข้าใจวิเอ่อเอ่อกระบวนการความคิดของประชาชนนะคะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นงานที่ยาก แต่ว่าเราก็ต้องยังต้องพยายามทำต่อไปนะคะ ขณะวันนี้ที่คุณมาเนี่ย น่าจะเป็นคนแรกนะคะ ที่นำจำนวนเงินมาให้ด้วยนะคะ ที่ได้สามารถได้รับความไว้วางใจ แล้วก็ยินดีบริจาคกับคุณสมพงษ์เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่คะ
อ่า เกือบเกือบสองหมื่นบาทครับ นี่เป็นกำลังที่ เอ่อ เรามันไม่ใช่คนที่มีศักดิ์ศรีมีไปใช่คนเด่นคนดังที่สังคมเขาจะรู้จักมาก ก็เลยการที่จะให้ยอมรับในระดับคนชั้น เอ่อ ระดับชนชั้นที่เขามีเงินทองหรือมี มีทรัพย์ที่มากมายอะไรน่ะ เขาก็ไม่ค่อยรู้จักเรา เราก็ได้ เอ่อ รู้จักแค่คนระดับพื้นๆรากหญ้าทั่วไป เขาก็บริจาคคนละเล็กละน้อยกันมา ก็จึงทำให้ เอ่อ จำนวนทรัพย์มันไม่มากเหมือนกองกฐินผ้าป่า หรือว่าที่พระสงฆ์ท่าน ท่านออกมา เอ่อ ให้ ให้การสนับสนุนเต็มที่เนาะ พระสงฆ์ท่านก็ไม่ได้ออกมาเปิดเผย ไม่ได้ออกมาบอกกับญาติโยมว่าเรามีงานตรงนี้อยู่ เพราะว่าส่วนใหญ่พระสงฆ์ก็ไม่ค่อยรู้ถึงภารกิจของสมาคมเราเท่าไหร่ เพราะว่าสมาคมเราก็ยัง เอ่อ เปิดตัวใหม่ แล้วก็ผู้คนยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
แต่ดิฉันว่าจำนวนเงินหมื่นกว่าบาทเนี่ย
ผลงานเรา
เอ่อ ถือว่ามากทีเดียวนะ สำหรับคนต่างจังหวัดเนี่ย ดิฉันว่าว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจสำหรับการเริ่มต้นนะคะ ในการทำ เอ่อ บุญผ้าป่าครั้งแรกก็ถือว่าใช้ได้นะคะ น่าภาคภูมิใจ
ครับ
นะคะ ก็ทีนี้คงรู้จักคุณสมพงษ์นาคเครือมีแล้วนะคะ ในฐานะตัวแทนของสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา ก็ขอเชิญชาวบุรีรัมย์จงภาคภูมิใจในท่านผู้นี้นะคะ เพราะงานตรงนี้ไม่ใช่งานง่าย แต่เขาสามารถที่จะทำได้ในระดับหลักหมื่นนี่ถือว่าเกือบเกือบสองหมื่นนี่ถือว่าสุดยอดนะคะ ก็เราจะขอจบแค่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กับผมนายสมพงษ์นาคเครือมี
นายกสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาสาขาจังหวัดบุรีรัมย์
เสียงอย่าให้ตกนะ
วันนี้ ขออนุญาตให้ ท่านนายกสาขาอ่านรายชื่อกรรมการและประธาน กองผ้าป่าจังหวัดบุรีรัมย์ให้ทุกท่านได้ทราบทั่วกันนะคะเชิญค่ะ
รายชื่อรายนามของ คณะกรรมการผ้าป่าตั้งแต่ประธานฝ่ายสงฆ์ ก็มีพระคุณเจ้าร่วมมา ก็สองสามท่านนะครับไม่ไม่ขออ่านนามของท่านแล้วกันนะครับเอาเป็น ประธานก็มีกับผมสมพงษ์นาคเครือมีและรองประธาน คุณชวนอินผักแว่น กรรมการมีคุณแม่ใบสุมามาน คุณแม่สุเพนโพธิวงศ์ คุณแม่บัวตองอุปถัมภ์ คุณวิชาเล็กสิริรัม นางสาวลำดวนบุญที คุณนครินทร์สนสมบัติ คุณวุฒิพงษ์ซ้อมจันทา คุณแม่สวัยชะบูลำ คุณแม่ระมุนมุนีรำ คุณแม่บัวลาเป้ารำนางสาวกันนิกาดูเรืองรำคุณสมควรวงสุรินทร์ คุณสมจิตแร่เพชร คุณวรวุฒิเจียงรำ คุณแม่ใจอินทา คุณแม่ทองม้วนคงลำ คุณณัฐเดชทิรอดลำ คุณคานเฉียบแหลม นางสาวกัสมาสอดทรัพย์ คุณณัชยาอัปปมะโต คุณแม่สวัยดาดผารำ คุณแม่สวาทพรหมสุรินทร์ คุณแม่เอี่ยม จันทา คุณแม่กันนิดานามพันธ์ นางสาวสุภาพอารีรบ คุณวัชรพงศ์ปะสา คุณแม่คุณวัชรพงศ์ปารสาร และท่านผู้ไม่ประสงค์ออกนามทั้งที่เป็นข้าราชการครูตำรวจ และทหาร อีกหลายท่านที่ร่วม อนุโมทนาบุญในครั้งนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงน้อมจิตอนุโมทนาในส่วนบุญในครั้งนี้ร่วมกันโดยทั่วกันครับ สาธุครับขอบคุณครับ